โคลัมเบีย
มาครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พอดีไปเจอ
น้ำมัน
ขนมนะครับโอเดนย่า
เดือนยี่สิบหกล้าน
ที่ เซเว่นนะครับ แต่นี้จะเป็นไอ้มดแดงนะครับ ผมได้มาสี่ห่อนะครับ จริงๆได้มาห้าครับ อีกการ์ดอีกห่อหนึ่งมันตกหายไปแล้ว นะครับ ตัวนี้จะมี สองร้อยสี่ แบบนะครับ จะไม่เหมือนอที่แถมมาในขนมโคโครินะครับ โคโคริจะมีสองแบบ มี R กับ อาร์ อาร์ นะครับ แต่ตัวนี้ตัวนี้จะเหมือนคนเก่งฟ้าประทานเลย
เอาเสริม
นะครับ ก็จะมีอยู่สี่ห่อ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีละห่อ เดี๋ยวแกะก่อน หนึ่งห่อ สองห่อ นะครับ รูปสวยนะครับ อันนี้รูปการ์ดจะดูดูดีกว่านะ ผมว่าซองมันสวยงามกว่านะ
เสริมวันนี้ไหม เสริมวันนี้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง สามห่อ สี่ห่อ สี่ห่อนะ อันนี้จะมีสองใบนะครับ มา เรามาลุ้นอันนี้อันแรกเลย แถมฟรี นี่ ปั๊บ อุ้ย สีแดง
แดง
ได้สีแดงครับ
ฮะ
อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า
อันนี้แดง
อ๋อ อันนี้เป็นการ์ดธรรมดา
เอ้ยอันนี้ก็แดงเหมือนกันนะ เอ้ยไม่อันนี้มันเขียวเขียวเขียวแดง
อืมอืมอืม พูดง่ายๆคือจะเป็น จะเป็นตัวธรรมดา
เอาเอาเอาลุ้นอีกอันหนึ่งอ่าเอาอันไหนอ่ะ
เดี๋ยว อ๋อ เป็นการ์ดธรรมดา โอ้ โอ้ อันนี้จะเป็นใบธรรมดา จะมีตั้งหลายแบบเนาะ มันไม่เหมือนที่ที่เป็น อ่า อืม เนี่ยครับ นี่ครับ ธรรมดา ธรรมดา แต่ถ้าเป็นของไอ้ โคโคริจะเป็น R กับ Double R นะครับ ว่าไม่ ไม่ตื่นเต้นเลย เหนื่อยเลย
อืม อุตส่าห์ขับซื้อ
ไม่มีอะไรเลย แมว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 
เฮ้ยอุ้มปลาลมป่าเปล่ะ
ไหน อันนี้อันนี้ตัดยัง
ยังยัง แต่แกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเทปแล้ว
มี เอส เอส อาร์ ไหม โอ้โห อุตส่าห์ตื่นเต้น เงียบกริบ เงียบกริบ โอ้ไอตัวนี้ได้สาม
อุ้มปลาลุงป้าอีกแล้ว
โอ้ ได้นี่สาม สามอันเลยครับนี่ หนึ่งอัน
ดูเหมือนจะไม่คุ้มเลยนะ
สองอัน ได้ตัวนี้มาสามใบเลย
คุ้มไหม
เกลือครับ เกลือ
เกลือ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 
เกลือล้วนๆ ไอซองที่หายน่าจะเป็นการ์ดดีแน่นอนเลย
เกลืออย่างกับทะละเอ้ยทุยเกลืออย่างกับทะเลสาบเดซี
อืม แล้วก็ได้อันนี้ตั้งสองอันนะ นี่ อันนี้สองอัน ไม่ผ่าน จบคลิป ขอบคุณครับ